วันนี้นะครับเราจะไปติดแอร์นะครับ ไปดูช่างติดแอร์กัน ในรุ่น Mitsubishi GT Series แล้วเราไปดูกันนะครับว่า แอร์ Mitsubishi เนี่ยในราคาหลังนี้ติดเพิ่มนะครับ ผมแอบมาดูนะครับ อีกเกือบแสน เออ กี่ตัวไม่รู้สามสี่สามสี่ตัวมั้ง เกือบแสนนะครับ ลูกค้า อุ้ยล่วงเลย อุ้ย โอ้ยมือไม้อ่อนดูสิเนี่ย ดูพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูติดตั้งแอร์ดูที่มือไม้อ่อนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในรุ่น Mitsubishi จี ที อ่าซีรีส์เนี่ย ลูกค้ากล้าควักเงินเนี่ยหนึ่งแสนบาทนะครับ กล้าจ่ายขนาดนี้ว่ามันมีดีอะไรนะ เราไปชมกันครับ ก็ผมเข้ามาแล้วผมรู้แล้วทำไมถึงแสนนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสี่ตัว ตัวหนึ่งก็ประมาณต้องมี สองหมื่น กว่า อย่าง หมื่นแปดพัน ก็ต้องมี สามหมื่น บวกนะครับ ตัวนี้ หมื่นแปดพัน เห็นไหม ตัวคอยล์ร้อนนี้ เก้าพัน ถือว่าใหญ่อยู่นะ เพราะมันเป็นตัวประหยัดไฟ เบอร์ห้า สองดาวนะครับ เพราะว่า ไอ้ยิ่งประหยัดไฟสูงเนี่ยสังเกตให้กลับไปสังเกตเลยว่าคอยล์ร้อนนะมันจะใหญ่ แต่ที่พวกประสิทธิภาพต่ำประหยัดไฟน้อย คอยล์ร้อนค่อนข้างจะเล็กนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุด point ที่ ทำค่าประหยัดไฟได้ดีกว่านะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งระบายดี อย่างตัวนี้มัน เก้าพันสามสิบแปด หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดตรงไหนมุมไหนนะ อ่ะจากที่เริ่มเข้ามานะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสองนะครับ ติดอันนี้ห้องน่าจะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ ห้องสี่คูณหกนะครับ จากสายตาเลยนะ วิธีการสังเกตของผมง่ายๆนะครับ ช่วงห้องเนี่ย ช่วงนี้ประมาณสี่เมตร ช่วงเติมช่วงต่อเนี้ยนะครับประมาณไม่เกินสองเมตรนะครับ แล้วก็มี ช่วงเว้า นิดนิดหน่อยนะครับ ผมก็ตีไว้ห้องสี่ สี่คูณหกนะครับ โดยเฉลี่ย ติดตั้งแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เหมาะสมเหลือเฟือนะครับ เพราะว่าแอร์ในรุ่น จี ที ตัวนี้นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ย นะครับ จากที่ผมดูจาก คู่มือแล้วทำ บี ที ยู ได้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง นะครับ ทำ บี ที ยู ช่วงจังหวะ peak ดึง บี ที ยู เนี่ยได้ที่ สองหมื่น บี ที ยู นะครับ สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บี ที ยู นะครับ บวกลบตามนั้น ประหยัดไฟ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประหยัดไฟ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็คือไอ้พวกค่าประหยัดไฟเบอร์ห้าพวกนี้ เขาจะใช้แอร์ประมาณ ห้าตัวสิบตัวนะครับ ไปรวม test test แล้วก็จะเป็นค่าเฉลี่ยให้กับทุกตัวในในไซส์ซีรีส์ของ GT Series ด้วยกันนะครับ ก็มันจะมีแอร์ไป test มันถึงได้ค่าตัวนี้มาบวกลบแต่ละตัวนิดหน่อยแค่นั้นเองอ้าวเข้ามาเสร็จก็ น่าจะเล็งเห็นถึงเรื่องรีโมทเนาะรีโมทตัวนี้ก็จะเปลี่ยนโฉมจากปีก่อนๆแล้วที่มิตซูเนี่ยจริงๆมิตซูเขาไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะครับ